สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ หมักหยวกกล้วยเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะครับ ไว้เลี้ยงไก่นะครับ ลดต้นทุนนะครับ อันนี้ผมก็จะ พอดีอันนี้กะละมังเล็กผมก็จะทำตัวอย่าง อัตราส่วนให้ดูว่าหยวกกล้วยห้ากิโล ประมาณห้ากิโลนะครับผม ใช้อะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบก็มีหยวกกล้วยสับห้ากิโล น้ำตาลทรายแดง หรือถ้าใครมีกากน้ำตาลก็เอากากน้ำตาลก็ได้นะครับผม อันนี้ผม ไม่มีกากน้ำตาลผมก็น้ำตาลทรายแดง เกลือเม็ดนะครับผม หรือว่าเกลือสมุทรก็ได้นะครับผม ก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม นะครับผม อันนี้ การหมักก็คือ อัตราส่วนก็คือหยวกกล้วยห้ากิโลนะครับ ใช้เกลือป่นประมาณสองกำมือ ก็กะดูพอ นะครับ ใช้เกลือป่นประมาณสองกำมือนะครับผม น้ำตาลก็ประมาณ กะเอาประมาณ สองขีดนะครับผม น้ำตาลทรายแดงก็กะประมาณสองขีดแล้วก็โรยให้ทั่วนะครับผม อี เอ็ม นะครับผม ในส่วนผสมก็ อี เอ็ม ก็ซื้อมาครับ ก็ประมาณสองฝานะครับผม เตรียมไว้ประมาณสองฝา ในส่วนของ อี เอ็ม นะครับ ก็ราดให้ทั่วนะครับ อี เอ็ม นี่จะช่วยย่อยช่วยสร้างโปรตีน อี เอ็ม ก็กากน้ำตาลนะ ส่วนเกลือก็จะเป็นแร่ธาตุนะครับผม อี เอ็ม ก็ประมาณสองฝาครับผม ครับส่วนประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขยำไปเรื่อยๆนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี้เดี๋ยวกล้วยประมาณห้ากิโล เดี๋ยวผมขอ เวลาคลุกเคล้าเดี๋ยวผมจะตัดภาพกลับมาให้ดูครับว่าคลุกเคล้าแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม เมื่อคลุกเคล้าเสร็จก็จะออกมาหน้าตาก็ประมาณแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่ ถุงพลาสติกนะครับ หรือใครมีถุงดำ ผมก็จะใส่ถุงพลาสติกใหญ่ หรือใครมีถุงดำหรือว่า ถังสำหรับ มีที่มีฝาปิดไม่ชิดนะครับ ก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับผม สำหรับผมก็จะใส่ถุงพลาสติกนี้เลยครับ ใส่แล้วก็ปิดให้อากาศ กด ให้อากาศในนี้น้อยที่สุดนะครับผม หรือว่าจะไปแช่ถังน้ำนะครับ เพื่อให้มันเป็นแว็ก ดูดอากาศเดี๋ยวผมก็จะ ผสมเรื่อยๆทีละ อัตราส่วนทีละห้ากิโลห้ากิโลแล้วผมก็จะใส่ไว้ให้เต็มถุงนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องของผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ